สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่จินฮี by โกเรียเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จินฮีก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการทำนาในเกาหลีค่ะ นับตั้งแต่วันปักดำจนถึงวันเก็บเกี่ยว โดยใช้เวลานาน 6 เดือนเต็มๆเลยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภา วันเก็บเกี่ยวก็กลางเดือนตุลาคมนะคะ ก็วันนี้เริ่มเกี่ยวกันแล้วนะคะ ใช้รถลงแขก รถเกี่ยวประมาณ 3 คันค่ะ เพื่อให้ทันต่อวัน เพราะว่าเกาหลีช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ กลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนค่ะ ต้องให้ทันเสร็จภายในวันเดียวนะคะ เพราะว่าจะได้ส่งข้าวไปลงสีให้ได้ทันท่วงทีนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะทำนาในเกาหลีนะคะ เริ่มปักดำตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ ประมาณกลางเดือนค่ะ พอหลังจากผ่านไปประมาณ 2 เดือนเราก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาจะใส่ปุ๋ยก่อนเริ่มปลูกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากผ่านมาอีก 2 เดือนก็ใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่รอบ2นี้จะไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่เพื่อบำรุงลำต้นแล้วก็บำรุงดอกข้าวให้สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าเวลาลมพัดเวลาเกิดพายุลมก็จะทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ข้าวจะไม่ล้มง่ายค่ะ แล้วก็บริเวณคูคันนาหรือว่าตามขอบคันนานะคะ เขาก็จะทำการกำจัดพวกวัชพืชก่อนที่ข้าวจะออกรวงนะคะ ทำทุกๆ 1-2 เดือนนะคะ การทำนาในเกาหลีนะคะ มีอยู่ 2 ระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรกคือเขาจะไม่ใส่ยาฆ่าหญ้านะคะ ปลอดสารเคมีค่ะ วิธีปราบวัชพืชแบบไม่ใช้สารเคมีก็คือใช้หอยเชอรี่นะคะ มาปล่อยในแปลงนาค่ะ เพื่อที่จะให้หอยนั้นกินพวกวัชพืชต่างๆที่ขึ้นตามแปลงนานะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะคะ คือจะเห็นผลช้ากว่าค่ะ ถ้าไม่ใส่พวกยาสารเคมีต่างๆ ข้าวก็จะให้ผลผลิตน้อยค่ะ ส่วนมากก็ใส่ยาฆ่าหญ้ากันเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนแบบที่2นั้นก็เป็นแบบไม่ปลอดสารเคมีค่ะ ก็จะใช้ยาฆ่าหญ้าทั้งหมดนะคะ ในการปราบวัชพืช แล้วก็ราคาข้าวก็จะได้น้อยกว่านะคะ ในปัจจุบันก็หันมาใช้สารเคมีกันเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเห็นผลเร็วแล้วก็สะดวกกว่าค่ะ เนื่องจากว่าในเกาหลีนี้เป็นภูเขามากกว่าพื้นที่ราบนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวก โรงงานอุตสาหกรรมมากกว่าการเกษตรค่ะ ทางรัฐบาลเขาก็เลยให้ความช่วยเหลือ คนที่ทำการเกษตรนี้มีน้อยน้อยมากค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเกษตรกรข้าวก็ต้องสั่ง มาจากต่างประเทศนะคะ เขาก็เลยต้องให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอฟางนี่และทาง รัฐบาลเขาก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ เขาก็จะจ่ายค่าตอฟางให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับชาวนาในเกาหลีนี้เขาก็จะมีสวัสดิการให้เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้าวเกาหลีนะคะ ปีนี้ ก็ถือว่า ได้ราคาสูงนะคะ เพราะว่า ปีนี้โดนพายุมาถึง3ลูกด้วยกันทำให้ ข้าวเสียหายนะคะ ทำให้ปีนี้ข้าวของทุกอย่างนะคะ มีราคาสูงขึ้นค่ะ มาดูรถเกี่ยวข้าวเกาหลีนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเตารีดค่ะ สามารถที่จะเกี่ยวข้าวล้มได้สบายเลยนะคะ จะเกี่ยวแล้วก็กระเทาะเมล็ดออกมาพร้อมเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังเอาข้าวใส่กระสอบนะคะ ก็ยังมาไม่หมดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ทำการเก็บเกี่ยวข้าวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใช้รถเกี่ยว3คันค่ะ ก็เสร็จ ภายใน5โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มจะมืดแล้วค่ะ5โมงเย็นก็ ข้าวนี้ก็ถุงหนึ่งตกประมาณ750กิโลนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะนำส่ง โรงสีทันทีนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่เก็บข้าว เพราะว่าไม่มียุงไม่มีช้างเหมือนบ้านเราค่ะ แล้วก็จะไม่ตากเองด้วยนะคะ เพราะว่ามี เครื่อง ตากอบแห้งโดยเฉพาะอยู่ที่โรงสีข้าวนะคะ การทำนาที่นี่นะคะ เสียค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ นับตั้งแต่ค่าปุ๋ย ค่ายา แล้วก็ค่ารถเกี่ยวอิปาถะนะคะ อย่างจ้างหมดเลยค่ะ ถ้าข้าวไม่เป็นราคาก็คงไม่มีใครกล้าทำนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก ค่ะวันนี้มีรถเกี่ยวมาด้วยกัน3คันนะคะ แต่ก็เสียไป2คันค่ะ เพราะว่าต้นข้าวล้มแล้วก็ยุ่งทำให้การเก็บเกี่ยวยุ่งยากนะคะ ค่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ